ทุกคนครับ ถ้าพูดถึงอาวุธที่มีทั้งความเร็ว และมีความสามารถในการทำ damage ต่อวินาทีที่สูงมากๆ อาวุธชิ้นแรกที่เข้ามาในหัวทุกๆคนเลย คืออาวุธชิ้นไหนกันครับ ถ้าถามผม อาวุธชิ้นนั้นก็คงหนีไม่พ้น Dual Blade ครับ และผมบอกเลยว่านี่ไม่ใช่อาวุธที่ออกแบบมาเพื่อนักล่าที่ต้องการสู้แบบปลอดภัยเลยแม้แต่นิด ความคิดเดียวที่จำเป็นสำหรับอาวุธชิ้นนี้เลย ก็คือการทำ damage ยังไงให้ต่อเนื่องที่สุด และเสียจังหวะให้น้อยที่สุดครับมันเลยทำให้การที่เราจะได้พลังของอาวุธชิ้นนี้มา มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ถ้าหากคุณเป็นมือใหม่และอยากเริ่มต้นให้ถูกทาง คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับทุกอย่างที่จำเป็นตั้งแต่คอมโบพื้นฐาน ไปจนถึงคำแนะนำที่จะทำให้ทุกๆคนจบ monster ได้เร็วที่สุดครับ ถ้าทุกๆคนพร้อมกันแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe และเตรียมตัวเปลี่ยนจากนักล่าแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นพายุคมดาบกันได้เลยครับ สิ่งแรกที่ทุกๆคนต้องทำความเข้าใจกันก่อนนั่นก็คือความสามารถในแต่ละโหมด โหมดหลักๆก็จะมีชื่อว่า normal mode แล้วก็ demon mode ครับ ส่วนโหมดพิเศษก็จะมีชื่อว่า arch demon mode นั่นเอง ซึ่งแต่ละโหมดก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย normal mode ว่ากันง่ายๆ มันก็คือร่างปกติที่ไม่มีอะไรพิเศษครับ Demon Mode คิดง่ายๆ มันก็คือโหมดปีศาจที่เปลี่ยนคุณจากนักล่าธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารความเร็วสูงนั่นเองเมื่อเราทำการเข้าสู่ Demon Mode ตัวละครของเราจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และการหลบจะกลายเป็นการสไลด์ และที่สำคัญการโจมตีก็จะถูกเปลี่ยนเป็นชุดการโจมตีที่ต่อเนื่องกว่า Normal Mode อีกด้วย ฟังดูก็อาจจะดีแบบสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็แน่นอนว่ายิ่งความสามารถดีมากเท่าไหร่ สิ่งที่แลกเปลี่ยนก็ต้องดีสมน้ำสมเนื้อครับ นั่นก็คือการที่เราใช้ Demon Mode มันจะกินค่า Stamina อยู่ตลอดเวลา ถ้า Stamina ของเราหมด เราก็จะออกจาก Demon Mode โดยอัตโนมัติเลยครับ เลวร้ายที่สุดก็คือหมดในจังหวะที่ monster โจมตีมา และเราไม่สามารถสไลด์หลบได้นั่นเอง Arch Demon Mode คือโหมดพิเศษที่ได้จากการโจมตีใน Demon Mode จนเกจ Demon ตรงนี้เต็มนะครับ เมื่อหลอดตรงนี้เต็มแล้ว แม้เราจะออกจาก Demon Mode ไปแล้วก็ตาม ตัวละครของเราก็ยังเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว มีคอมโบที่ลื่นไหล และมีท่าโจมตีพิเศษ เฉกเช่นอยู่ใน Demon Mode เลยครับ และเราควรเปลี่ยนโหมดยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดล่ะ เริ่มแรกเลยเปิด Demon Mode แล้วโจมตีจนกว่าเกจตรงนี้จะเต็มนะครับ จากนั้นให้สลับไปใช้ Arch Demon Mode เพื่อประหยัด Stamina และพอ Stamina ของเราฟื้นกลับมาจนถึงจุดที่พร้อมแล้ว เราก็กลับไปเป็น Demon Mode อีกครั้งหนึ่ง ชีวิตของการเล่นดาบคู่มันก็จะวนแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ตลอดเวลาครับ ในทุกๆอาวุธนะครับ มันจะมีคอมโบอะไรบางอย่างที่เราจะต้องฝึกจนกลายเป็น Muscle Memory ให้ได้อยู่ด้วย ซึ่งอาวุธ Dual Blade เองก็มีเหมือนกันครับ และประสิทธิภาพของมันก็ไม่ได้น้อยหน้าอาวุธชิ้นไหนๆเลยด้วย ถ้าคุณสามารถทำได้ ผมเชื่ออย่างแรงกล้าเลยครับว่า damage ที่คุณสามารถทำได้ต่อวินาที มันจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าแน่นอน ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกๆคนได้รู้จักกับ สอง ท่าที่จะเอามาใช้ในคอมโบร่วมกันก่อน นั่นก็คือ Blade Dance แล้วก็ Demon Fury นั่นเองเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้คอมโบทั้งสองท่านี้ให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรบ้าง เริ่มแรกนะครับให้เราเข้าสู่ Demon Mode ก่อนครับ จากนั้นใช้ Blade Dance โดยการกดสามเหลี่ยมและวงกลมบนจอย PlayStation หรือ Y และ B บนจอย Xbox นะครับ จากนั้นกด Demon Fury โดยการกด อาร์ สอง บนจอย PlayStation หรือ อาร์ ที บนจอย Xbox ครับ เราจะทำแบบนี้สลับกัน มันก็จะออกมาเป็น Blade Dance Demon Fury Blade Dance สอง Demon Fury สอง และจบด้วย Blade Dance สาม ครับ แต่ในกรณีที่เรายังไม่ได้เข้า Demon Mode เราก็ยังสามารถใช้คอมโบนี้ได้อยู่เหมือนกัน เพียงแต่เราจะต้องอยู่ใน Arch Demon Mode ก่อนนะครับ และลำดับการเรียงคอมโบพร้อมกับปุ่มกดก็จะถูกเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับ Blade Dance เนี่ยครับจะถูกเปลี่ยนเป็น อาร์ สอง บนจอย PlayStation หรือ อาร์ ที บนจอย Xbox แทน ส่วน Demon Fury นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมและวงกลมบนจอย PlayStation และ Y กับ B บนจอย Xbox แทนครับ ซึ่งคอมโบที่ได้มันก็จะออกมาเป็น Demon Fury Blade Dance สอง Demon Fury สอง และจบด้วย Blade Dance สาม ครับ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีท่าที่หายไปในคอมโบนี้อยู่ด้วย นั่นก็คือ Blade Dance ขั้นแรกนั่นเอง มันเลยทำให้คอมโบนี้ใน Arch Demon Mode สามารถทำ damage ได้น้อยกว่านั่นเอง เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ในจังหวะที่เราใช้ Demon Fury ตัวละครของเราจะสามารถเปลี่ยนตำแหน่งการยืนได้ จะพุ่งไปทางซ้ายไปทางขวาก็ได้หมดเลย หรือจะพุ่งไปข้างหน้าก็ได้นะครับ นอกจากนี้การกด Demon Fury ระหว่างคอมโบก็จะเป็นการฟื้น Stamina ด้วย นั่นก็เป็นเพราะ Demon Fury จะเป็นการปลด Demon Mode ออกนั่นเอง อีกเรื่องก็จะเป็นเงื่อนไขในการกด Blade Dance ครับ การกด Blade Dance ในแต่ละครั้งมันจะเป็นการกินเกจของ Arch Demon Mode ไปด้วยในตัว ถ้าเกิดเราไม่มีเกจในหลอด เราก็จะไม่สามารถกด Blade Dance ได้ระวังกันด้วยนะครับ หลักๆแล้วมันจะมีอยู่ สาม ท่าที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ไปกันไวๆเลยนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากครับ ท่าแรก Demon Mode เอาจริงๆท่านี้ก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรใหม่ๆเยอะนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในจังหวะที่เรากำลังเข้าสู่ Demon Mode จากปกติที่เราจะต้องยืนอยู่กับที่ มาในภาคนี้เราสามารถเดินได้แล้วครับทุกคน ต่อจากนี้เราก็จะไม่ได้เป็นเป้านิ่งในขณะที่เข้า Demon Mode อีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วนอีกเรื่องก็คือในจังหวะที่เราโดนโจมตี แล้วกระเด็นลงกองกับพื้น Demon Mode ของเราก็จะถูกปลดโดยอัตโนมัติเลยครับ ส่วนท่าที่ สอง ก็คือ Perfect Dodge ผมบอกเลยว่านี่คือความเจริญเลยก็ว่าได้ครับ ผมยังคิดอยู่เลยว่าการเล่นดาบคู่มันจะขาดการหลบที่ทำให้คล่องตัวขึ้นไปได้ยังไงกัน การที่เราจะสามารถใช้ Perfect Dodge ได้ เราจำเป็นจะต้องอยู่ใน Demon Mode หรือ Arch Demon Mode เท่านั้นนะครับ เพราะมันจะเป็นการสไลด์เข้าไปรับการโจมตี และหักล้าง damage นั้นไปครับ ในตอนที่เราทำ Perfect Dodge สำเร็จ เราจะได้รับ buff ที่มีออร่าสีฟ้าขึ้นรอบตัวอยู่ด้วย ออร่าสีฟ้านี้จะอยู่ได้ประมาณ สิบสอง วินาที แล้วก็เป็น buff ที่ดีมากๆครับ มันจะเป็น buff ที่เพิ่มทั้ง raw damage แล้วก็ elemental damage เลยครับ นอกจากนี้การสไลด์ของเราก็ยังถูกเปลี่ยนให้เป็นการพุ่งหมุนตัว แล้วก็ทำ damage ไปด้วยในตัวอีกด้วยครับ ส่วนท่าสุดท้ายก็จะเป็นท่า Focus Strike Turning Type นะครับ ตัวละครของเราจะทำการกระโดดฟาดดาบลงกับ monster ถ้าหากเราฟาดดาบโดนแผล ก็จะเป็นการเข้าสู่คอมโบต่อครับ ตัวละครของเราจะหมุนตัวทำ damage ตั้งแต่ปลายหัวจนถึงปลายหางเลย ซึ่งจะเป็นการทำ damage ที่เยอะมากๆครับ การฝึกของ Dual Blades ผมจะแบ่งเป็น สาม ช่วงหลักๆ ให้ง่ายต่อการนำไปปรับใช้กันนะครับ ช่วงแรกเราจะโฟกัสกันที่การทำความคุ้นชินกับ Dual Blade แล้วก็การเคลื่อนที่กันก่อนนะครับ เราจะเปิดปิด Demon Mode ให้คุ้นชินกันก่อน เริ่มกันที่การเปิด Demon Mode และสังเกตหลอด Stamina ว่าหมดเร็วแค่ไหน หลังจากที่เราคุ้นชินกันแล้วนะครับ เราก็จะไปฝึกท่า Perfect Dodge ในขณะที่อยู่ใน Demon Mode กันต่อเลย ให้เราวาง Barrel Bomb ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเปิด Demon Mode และกะจังหวะสไลด์ให้ถูก เพื่อให้คุ้นชินกับจังหวะในการใช้ครับ และถ้าเราคุ้นชินกันแล้ว เราก็จะไปต่อในการฝึกช่วงที่ สอง ต่อเลย ช่วงที่ สอง เราจะโฟกัสกันที่การฝึกคอมโบพื้นฐานให้เป็น Muscle Memory กันครับ เราจะฝึก Blade Dance Demon Fury Blade Dance สอง Demon Fury สอง และจบด้วย Blade Dance สาม ให้คล่อง และประหยัด Stamina เพื่อให้อยู่ใน Demon Mode ให้ได้นานที่สุดครับ หลังจากที่เราฝึกจนคล่องตัวแล้ว เราก็จะไปฝึกกับ monster เริ่มต้น อย่างเช่นชะตาคาบากันต่อ การฝึกนี้จะเป็นการอ่านจังหวะเพื่อให้รู้ว่าจังหวะไหนควรใช้ถึงท่าไหน และจังหวะไหนจะสามารถจบคอมโบได้ทันทีครับ ช่วงสุดท้ายนี้เราจะนำการฝึกของทั้งสองช่วง มาลองใช้ในการล่าจริงกับ monster ที่มีความเร็ว แล้วก็ monster ที่กดดันเราหนักๆกันต่อครับ เราจะเริ่มจาก lay down ก่อนก็ได้นะ เราจะได้รู้ว่าการเคลื่อนที่แบบไหนที่จะทำให้เราสามารถโจมตีได้ตลอดเวลา เพื่อให้การล่าของเราลื่นไหลและต่อเนื่องที่สุดนั่นเอง และแน่นอนครับว่ายังไงมันก็ต้องมีความผิดพลาดกันเกิดขึ้นแน่นอน เมื่อเราผิดพลาดนะครับ ให้เรากลับมานั่งทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราโดน monster โจมตีบ่อยจนเกินไป เราก็กลับมาฝึก Perfect Dodge ให้มากขึ้น หรือถ้าเกิดคอมโบของเรามันไม่ต่อเนื่อง เราก็กลับไปฝึกคอมโบให้คุ้นชินมากขึ้นครับ การฝึกมันจะวนแบบนี้อยู่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนมันกลายเป็น muscle memory ที่เราจะสามารถนำไปใช้หรือพลิกแพลงตามสถานการณ์ต่างๆ ได้นั่นเอง ต่อจากนี้คือคำแนะนำจากผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกตัวเองว่าอะไรดี คือผมก็พยายามรื้อฟื้นการเล่นอยู่เหมือนกันนะนะ เอาเป็นว่าคำแนะนำจากผม ARARM แล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง Dual Blade คือจังหวะไม่ใช่แค่ความเร็ว หลายๆคนมักมองว่า Dual Blade คืออาวุธที่ต้องกดรัวให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ความจริงแล้วความเร็วไม่ได้สำคัญเท่าจังหวะเลยแม้แต่นิดเดียว การเล่นที่ดีที่สุดคือการหาจังหวะโจมตีในช่วงที่ monster เปิดโอกาสแล้วครับ อย่าหมกมุ่นกับการตีรัวๆ โดยไม่สนใจสถานการณ์รอบตัว ถ้าเข้าใจจังหวะในการเล่นดีพอ คุณจะสามารถสร้าง damage ได้เยอะขึ้น โดยไม่ต้องเล่นเสี่ยงมากจนเกินไปด้วย ความดุดันต้องมาพร้อมกับการควบคุมตัวเอง สิ่งที่ทำให้ Dual Blade เป็นอาวุธที่กดดัน monster ได้ดีมากๆ นั่นก็เป็นเพราะการโจมตีที่ต่อเนื่องครับ แต่สิ่งที่นักล่ามือใหม่มักจะพลาดกันบ่อยๆเลยก็คือการบุกแบบไม่มีแบบแผน ทำให้ตัวเองโดนสวนกลับและเสียโอกาสในการทำ damage แทบจะทุกจังหวะ ถ้าคุณอยากจะใช้ Dual Blade ให้ดี คุณจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรบุก และเมื่อไหร่ควรออก สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้คุณสามารถอยู่ใกล้ monster ได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงมากจนเกินไปอีกด้วย Stamina คือทุกสิ่งต้องควบคุมมันให้ดี Dual Blade เป็นอาวุธที่พึ่งพา Stamina มากที่สุดในเกมก็ว่าได้ครับ ถ้าคุณใช้ Stamina หมดไปกับ Demon Mode โดยไม่คิด คุณจะพบว่าตัวเองไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ดี และต้องหยุดพักบ่อยมากๆ ทำให้เสียโอกาสในการทำ damage ไปอย่างน่าเสียดาย การใช้ Dash Juice หรือ skill ที่ช่วยลดการใช้ Stamina จะช่วยให้คุณเล่นได้ลื่นไหลมากขึ้นด้วยครับ ศึกษา monster เสมอไม่ใช่แค่จำท่าโจมตีของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเล่นเก่งแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจพฤติกรรมของ monster คุณจะไม่มีทางจบ damage ได้อย่างรวดเร็วดังหวังเลยครับ Dual Blade ไม่มีทั้งโล่ ไม่มีทั้งท่าเคาน์เตอร์ที่แข็งแกร่งเหมือนกับอาวุธอื่นๆ แต่สิ่งที่ทำให้คุณรอดและสามารถสร้าง damage ได้ คือการรู้ว่า monster จะทำอะไรต่อไป เมื่อเข้าใจแล้วคุณจะรู้ว่าควรเข้าโจมตีเมื่อไหร่ และควรหลบเมื่อไหร่ครับ อย่าเน้นความเสียหายสูงสุดอย่างเดียว ให้เน้นไปที่ความต่อเนื่อง Dual Blade อาจจะไม่ได้สร้างความเสียหายแรงๆแบบตัวเลขเดี่ยวๆ เหมือนพวก Great Sword หรือ Hammer ก็จริง แต่จุดเด่นของอาวุธชิ้นนี้ก็คือการทำ damage ที่ต่อเนื่องครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเล่นให้ดี จึงไม่ใช่แค่การหาท่าที่แรงที่สุด แต่คือการทำให้ตัวเองสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่โดนขัดจังหวะนั่นเอง ความแม่นยำสำคัญกว่าความเร็ว ถึงผมจะบอกว่าการเล่น Dual Blade จะต้องโจมตีให้ต่อเนื่องที่สุดก็จริง แต่การฟันให้ถูกจุดคือสิ่งที่สำคัญกว่าครับ ถ้าคุณฟันโดนจุดที่แข็งเกินไป หรือไม่ใช่ hit zone ที่ดี มันก็อาจจะลดทอน damage ที่คุณสามารถทำได้ไปเยอะจนเกินไปครับ ความอดทนและพัฒนาตัวเองทีละขั้น การเล่น Dual Blade ให้เก่งไม่ใช่แค่การจำ combo ให้ได้ แต่มันคือการฝึกฝนและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเล่น อย่าคาดหวังว่าคุณจะสามารถล่า monster ได้เร็วเหมือนกับผู้เล่นระดับสูงภายในไม่กี่วัน คุณจะต้องฝึกให้คล่องทีละจุด เริ่มจากการควบคุม stamina แล้วก็การอ่านจังหวะของ monster เมื่อคุณสามารถพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว ค่อยเพิ่มเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้นมา ก็ไม่สายครับ ทั้งหมดนี้คือคำแนะนำที่ผมนำมาฝากทุกๆคนกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผมอยากจะให้เข้าใจแบบนี้ก็แล้วกันว่าเวลาที่เราจับอาวุธแต่ละชิ้นใน Monster Hunter วันแรกเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเล่นได้ดีแบบที่จินตนาการไว้ในหัวครับการฝึกมันเลยสำคัญเพราะฉะนั้นอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับเพราะมันอาจจะส่งผลไปจนถึงการเลิกเล่นเลยก็เป็นได้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะครับตรงไหนที่ผมพลาดไปก็รบกวนคอมเมนต์เพิ่มเติมมาแบ่งปันกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ